HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
เสมา
<laughs> สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกๆท่านครับผม
เออเหมือนเหินฟ้าไง
อืม วิเก่ามากเลยอ่ะวิเก่ามากเลยอ่ะคุณสอนรามกับคุณกบสุวนันท์ใช่ไหมเนี่ยวิเก่ามากเลยอ่ะเฮินฟ้า
เสมา อุ๊ยทำไม คุณไม่รู้เลยเนาะ
สวย
สวยมากด้วย สวัสดีคุณเสมาค่ะ
สวัสดีครับผมทุกๆท่านเลยนะฮะหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยนะครับทั้งใน
อื ม
YouTube ทั้งใน
เออ
TikTok และรวมไปถึงใน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ของเราด้วยนะครับ
โอ้เสียงหล่อด้วยวันนี้
อ้าวคุณโกศลเขาทักมาไงเขาบอกตัดผมหล่อด้วยอืม
เออถ้าไม่ตัดผมล่ะ
ก็หล่อก็เซอร์แต่พอตัดผมแล้วดูเรียบร้อยน่ารักเออ
เออพูดเองไม่มีใครพิมพ์เลยเขาแค่บอกตัดผมหล่อไม่ได้บอกว่าหน้าตาดี
อ๋อเหรอ เออแต่งเติมนิดหน่อยนะสวัสดีหลายๆท่านเลยนะครับคุณอาร์มอมรเทพคุณสมเกียรติคุณฉลาดคุณกระปุกแดงนะครับคุณพระเกอินนะฮะแล้วก็รวมไปถึงคุณโกศลครับผม
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเป็นไงทุกคนแบบเซมา
อ๋อคุณเอกจิตด้วย
กดดันกดดัน
อ่ากดดันกดดันเรียกกันเข้าไปเรียกกันเข้าไปนะฮะเรียกจนกดดันแล้วเนี่ย
วันจันทร์เนี่ยจะแจ่มใสเพราะคุณเติมพลังมาเต็มที่แล้ว
อืม เอาแน่นอนคือคืน ใช่เสาร์อาทิตย์ได้พักไงดูบอลด้วย
พอวันพุธที่ไรอู้ดิฉันนี่อยากจะเอาสำลีอุดหูเลยอ่ะบ่นเก่ง
เออวันพุธเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดละกลางสัปดาห์ไงเราทำงานมาสองวันแล้วแล้วอีกสองวันเราก็จะได้หยุดละ
หรออื
อืมเราก็เลยเหนื่อยเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะ
ม อยู่กับดิฉันยังเหนื่อยอีกหรอ
เหนื่อยสิอยู่คนเดียวเหนื่อยกว่านี้อีกนะ เออนี่ยังดีนะได้อยู่กันสองคนอ่ะอยู่คนเดียวนี่เหนื่อยมากเลยนะ
<laughs> เออ ใช่ใช่โอ้หลายท่านมาทักทายรอคุณกันเยอะเลยอ่ะอืม
อืม อืมนะสวัสดีนะครับพี่พักกี้อินนะยังจะอินซีเล็กอยู่เอก
ค่ะ <laughs> อินเซเล็กนี่คือ
เยอรมันไงเยอรมันพี่พักกี้อินก็เชียร์เยอรมัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
คุณอาร์มนี่ก็ความจำดีเหลือเกินนะจำได้เมื่อวันศุกร์พี่เสมาเชียร์สกอตแลนด์เป็นยังไงล่ะโดนไปฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าเขาบอกจะขิงตั้งแต่ตีสองแล้วแต่คุณยังไม่มาไง
คุณก็ไปคุยกับพี่เกสซี่ก็ได้ตอนตีสอง
<laughs> เออไปเล่าให้พี่เกซี่ฟังก็ได้คุณอาร์ม
เออว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เอาใหม่เดี๋ยว
ใช่ใช่ คุณคุณเชียร์อะไรล่ะเดี๋ยวให้คุณ
ผมเชียร์สเปนจริงๆผมเชียร์สเปน
อ่า คุณคุณอาร์มคุณอาร์มเดี๋ยวดูนะสเปนเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม สเปนเพิ่งชนะไป
อ๋อ
อืมเชียร์สเปนเชียร์สเปนยูโรรอบนี้เชียร์สเปน
อืม <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามการเดินทางกันหน่อยคุณขอเส้นทางแรกกันหน่อยแล้วกันกาญจนาภิเษกนะคะเพราะเนื่องจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงใกล้ๆกับหมู่บ้านสุขสันต์ห้า
อืม เออ ครับ ได้ อืม ก่อนถึงต่างระดับเพชรเกษมใช่ไหมกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกนะครับหรือว่าทางหลวงหมายเลขเก้าด้านฝั่งขาออกนะครับมาจากพระรามสองเนี่ยท้ายแถวค่อนข้างยาวนะแล้วก็ได้รับผลกระทบไปทางฝั่งของพระรามสองเองด้วยนะครับพระรามสองฝั่งที่มาจากทาง
ใช่เลย
พิเศษเฉลิมมหานครมาจากดาวคะนองเนี่ยครับติดยาวเลยนะมุ่งหน้าพระรามสองมาบริเวณช่วงต่างระดับพระรามสองที่จะขึ้นต่างระดับวนไปทางฝั่งของกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปเพชรเกษมนะครับก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุแล้วก็มีคนติดภายในแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดเห็นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าดำเนินการเคลื่อนย้ายพ้นกีดขวางไปแล้วแต่การจราจรน่ะติดขัดสะสมอยู่นะครับตอนนี้การจรามาจากพระรามสองเนี่ยติดยาวเลยมุ่งหน้าไปทางด้านของเพชรเกษมนะครับถึงแม้ว่าจะเคลื่อนย้ายไปแล้วนะครับถ้าผ่านพ้นต่างระดับเพชรเกษมต่อเนื่องไปทางด้านของต่างระดับชิมพลีจะใช้การได้ดีนะครับยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับต้องผ่านพ้นเพชรเกษมมาก่อนนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของชิมพลีก็จะมีสะสมเล็กน้อยก่อนถึงบริเวณหน้าวสีประวัติจุดนี้นะครับถ้าผ่านพ้นบริเวณนี้มุ่งหน้าต่างระดับบางคูเวียงตัดกับนครอินทร์ต่อเนื่องมาต่างระดับบางใหญ่ตัดกับถนนรัตนทิเบศก็ยังใช้การได้นะครับไม่มีปัญหาการจราจรส่วนด้านของราชพฤกษ์นะครับเผื่อใครจะหลีกเลี่ยงกาญจนานะครับหรือว่าไปใช้ทางด้านของถนนบางแคไปใช้ทางฝั่งกระประพฤกษ์นะครับรวมไปถึงทางด้านของเพชรเกษมหกเก้าคลองขวางนะครับไปทางฝั่งของสายสี่พุทธสาครจะอ้อมไกลไปไหมนะครับแต่ว่าทางโซนนู้นนะไม่ติดนะครับก็ยังใช้การได้ดีอยู่สายหนึ่งก็ยังใช้การได้นะครับมุ่งหน้าไปทางด้านของบรมนะครับส่วนทางฝั่งราชพฤกษ์อย่างที่บอกก็จะมีสะสมตั้งแต่ช่วงกระประพฤกษ์เลยนะครับที่จะมุ่งหน้ามาสวนเลียบหนึ่งจุดแล้วก็ชะลอตัวก่อนถึงข้ามคลองมหาสวัสดิ์จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะครับท้ายเขาจะอยู่แถวๆช่วงเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะถ้าผ่านพ้นช่วงห้าช่วงข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปก็ใช้การได้ดีขึ้นบริเวณหน้าห้างยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับจุดนี้นะครับบริเวณหน้าห้างก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับครับในช่วงเวลานี้ครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงแยกศุลกากรกันหน่อยนะคะ
อืม อืม
ช่วงกลางแยกเลยนะ
ครับ
แยกศุลกากรค่ะ เป็นรถเทรลเลอร์จอดเสียค่ะ ก็เลยทำให้รถเนี่ยติดกระทบไปถนนอาจณรงค์
อืม
ถนนสุนทรโกษา
ครับ
แล้วก็เกษมราษฎร์ด้วย
อืม อ๋อตอนนี้หนาแน่นนะบริเวณช่วงแยกเลยใช่ไหม
ใช
ก็หนาแน่นเลยทั้งทั้งสี่ฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษมราษฎร์เข้าออกบริเวณแยกนะครับแล้วก็รวมไปถึงอาจณรงค์ที่มาจากใต้ด่วนก็ติดนะฮะแล้วก็สุนทรโกษาที่มาจากทางฝั่งของห้าแยกนะครับณระนองเนี่ยจุดเนี้ยที่จะมุ่งหน้าเข้ามานี่ก็หนาแน่นเหมือนกันก็ชะลอตัวในทุกด้านนะครับสำหรับจุดนี้แล้วก็มีท้ายแถวสะสมในทุกด้านเลยเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าในแผนที่ที่ตอนนี้ยังคงหนาแน่นอยู่นะครับทุกด้านเลยส่วนด้านของพระรามสี่ก็จะมีสะสมได้ตามรอบไฟแยกเกษมราษฎร์จุดนี้ท้ายแถวยังไม่ยาวส่วนฝั่งที่มาจากคลองเตยนะครับมาจากรัชดาภิเษกด้านนี้ยังเคลื่อนตัวได้อยู่จะมีสะสมก่อนหน้านั้นนะครับบริเวณช่วงสามแยกคลองเตยมาทางด้านของรัชดาภิเษกถ้าผ่านพ้นจุดนี้ก็เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็เน้นย้ำทางโซนพระรามสองนะมาจากทางด่วนนะครับลงมาจากดาวคะนองเนี่ยยังติดอยู่นะต่อเนื่องไปทางด้านของกาญจนาภิเษกฝั่งวงแหวนตะวันตกบริเวณช่วงต่างระดับพระรามสองจุดนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยท้ายอยู่นี่เลยนะครับเนี่ยก่อนลงทางด่วนเล็กน้อยด้วยซ้ำนะแล้วก็วิ่งพระรามสองขาออกมายาวๆเนี่ยก็หนาแน่นตลอดเส้นทางเลยนะครับ
่ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
หัวแถวก็อยู่ช่วงบริเวณต่างระดับพระรามสองอ่ะถ้าผ่านพ้นจุดนี้ใช้พระรามสองขาออกมายังใช้การได้ดีนะครับยังไม่มีปัญหาการจราจรครับ
ค่ะ ค่ะ รถติดมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่คุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียบอกว่าเสมาเชียร์ใครครับเชียร์ทีมฝั่งตรงข้ามตลอด
เออก็ดีนะก็ดีเหมือนกันนะ
เออไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนก็เชียร์ทีมฝั่งตรงข้ามเสมาก็ได้นะฮะอืมนะ
ใช่ใช่คุณเอกจิตบอกว่าคุณตัดผมร้านไหนเนี่ย
ก็ร้านตัดผมสิครับผม
ร้านไหนเขาจะไปตัดบ้าง
อ๋อนึกว่าจะไปทำอะไรเจ้าของร้านเขา
<laughs> หล่ออุ้ย
เอออ่ะดีดีดีชมอีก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 
ชมอีก เอ
ชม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 
อ เอ๊ะคุณรู้หรือเปล่าว่าถ้าสมมติคุณจัดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ยบอสเขาจะให้สามเท่าอ่ะ
อืม อืม ไม่เอาไม่เอาสิบเท่าผมก็ไม่เอาเสาร์อาทิตย์อ่ะเป็นวันครอบครัวเรารักครอบครัวไงเราต้องยึดสโลแกนไว้เสาร์อาทิตย์เป็นเวลาของครอบครัวนะฮะ
เอา เอ๋ย เอ๋ย <laughs> จริงเหรอ
ต้องรักครอบครัว
<laughs> จริงเหรอ
คุณธนกฤษนะครับสอบถามมาใน
ค่ะ
TikTok นะบอกว่าอุบัติเหตุก่อนหน้านี้เป็นรถอะไรครับน่าจะเป็นที่กาญจนาใช่ไหมครับที่สอบถาม่เข้ามาเป็นรถ
ค่ะ ใช เป็นคือเป็นรถเทรลเลอร์เนี่ยตอนแรกเขาจอดเสียอยู่นะคะแล้วก็มีรถปิกอัพตู้ทึบเนี่ยขับมาแล้วก็อาจจะตกใจเพราะว่ามีคนโบกรถอยู่นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็เลยไปชนคนที่โบกรถหรือเด็กรถนี่แหละนะเสียชีวิตและรถเนี่ยนะคะก็ไปชน
อืม ครับ
barrier ทำให้มีผู้ที่ติดอยู่ภายในตอนนี้เนี่ยเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ครับแต่ว่าการจราจรยังติดขัดสะสมอยู่นะครับสำหรับจุดเมื่อสักครู่ที่เรารายงานไปนะครับ
ค่ะ
คุณอาร์มบอกว่าเรียกว่าพี่เสมาสายสวนเชียร์ทีมไหนมักจะเชียร์ทีมตรงข้าม
ค่ะ
โอ้โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่คุณเสมาค่ะคุณอาร์มนี่นะคะเขาย้ำหลายรอบแล้วว่าคุณกับคุณลานบุญเนี่ย
อืม ว่า อืม
นะคะเมาดิฉันดิฉันแอบไปฟังย้อนหลังมาหลังจากที่คุณอาร์มซ่าเนี่ยนะคะพูดนะคะ
เมาอะไรผมเมาอะไรคุณ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
เมาอะไร
ไว้ใจคุณลานบุญไม่ได้แล้วนะเขาเริ่มจะแทงข้างหลังดิฉันแล้วนะเออ
เฮ้ยเขาเป็นพี่ชายที่น่ารักน่ารักกับเสมาคนเดียวเออแต่กับคนอื่นไม่รู้นะแต่เขาน่ารักกับเสมาตลอด
ตอนที่ฉันต่อเวรเนี่ยก็เข้าข้างดิฉันนะคุณลานบุญน่ะพอเปิดรายการมานี่แทงดิฉันข้างหลังนี่ยับเลย
อืม เอาเหรอ อืม อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณลานบุญนะคุณอิสรีเองนี่ก็แทงดิฉันแล้วนะ
เหรอ อุ้ยอย่าไปพูดถึงเขาได้ไหมอย่าไปพูดถึงเขาได้ไหม
ฉันดิฉันบอกคุณอิสรีแล้วนะบอกว่าดิฉันจะเข้าข้างคุณเสมาแล้ว
เนี่ยอารมณ์เสียจังเลยอืม มันต้องอย่างนั้นพี่มันต้องเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเออพี่ดูพี่ก็น่าจะรู้
อื ม ใช
เออ่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่แต่ดิฉันเราดูเราไม่น่าเข้าข้างแล้วสองฝั่ง
นี่ล่าสุดผมท้าให้เขาต่อยกับพี่ลานบุญเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออเขาเขาจะเขาจะต่อยผมเขาจะมีเรื่องกับผมผมบอกไม่เอาผมไม่สู้คนต่อยกับพี่ผมเปล่า
เออ เออไปต่อยไปไปต่อยกับพี่รันบุญอย่างเงี้ยเหรอ
เออต่อยกับพี่ลานบุญเอาไหม ใช่แล้วก็ให้ให้สองหนึ่งเลยให้คุณวรยาด้วยคุณอิสรีด้วยเออลุมพี่ลานบุญเอาไหมล่ะสองหนึ่งเอาไหม
ฮะ <laughs> ทำไมคุณใจกล้าคุณแมนขนาดนี้คุณเป็นคนแมนมากอืม
แมนแมนคุยกันอยู่แล้วโถแมนแมนด้านบนสะพานตากสินติดแล้วนะครับสำหรับฝั่งขาเข้านะครับแล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่ช่วงถนนกรุงธนบุรีนะครับมุ่งหน้าขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินเอาแผนที่มาสิ
ค่ะ
ปฏิภาณ
เขาซับน้ำตาอยู่คุณก็เนอะ
เออ
กำลังซับน้ำตาอยู่
นี่แผนที่นี่ด้านบนสะพานตากสินนะครับฝั่งขาเข้าชะลอตัวแล้วนะครับท้ายแถวสะสมอยู่ฝั่งถนนกรุงธนบุรีนะครับก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินถ้าจะหลีกเลี่ยงสะพานตากสินใช้สะพานพระปกเกล้าก็ใช้กันได้ดีกว่านะครับแต่ว่าฝั่งสะพานพระปกเกล้าเนี่ยคือบนสะพานน่ะเขาไม่ติดนะฝั่งขาเข้าแต่เขาจะมีสะสมทางฝั่งประชาธิปกที่มาจากแยกบ้านแขกนะครับมาจากวงเวียนใหญ่เนี่ยจุดเนี้ยชะลอตัวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าบนสะพานขาเข้าเขายังเคลื่อนตัวได้แต่ขาออกเขาจะชะลอตัวมากกว่าส่วนสะพานตากสินขาออกเนี่ยไม่ติดนะครับจะติดฝั่งขาเข้าท้ายแถวอยู่ถนนกรุงธนบุรีหรือท่านใดสะดวกหลีกเลี่ยงมาใช้สะพานพระรามสามตอนนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะทั้งไปทั้งกลับเลย ด้านของสะพานกรุงเทพจะมีชะลอตัวฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาบุคโลได้ตามรอบไฟแล้วก็ด้านของราชบุรณะต่อเนื่องเจริญนครที่จะมุ่งหน้าแยกบุคโลก็ยังได้ตามรอบไฟฝั่งนี้ท้ายแถวค่อนข้างยาวนะครับส่วนฝั่งที่มาจากสำเรมาจากใต้สะพานตากสินที่จะมุ่งหน้าเข้าแยกบุคโลเนี่ยฝั่งนี้ท้ายจะสั้นกว่านะส่วนสะพานกรุงเทพที่จะข้ามมาฝั่งถนนตกพระรามสามด้านนี้ยังเคลื่อนตัวได้นะครับบริเวณใกล้เคียงการเจริญกรุงที่จะมุ่งหน้ามาตรอกจันทร์ตอนนี้เริ่มชะลอตัวแล้วก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมแล้วครับ
ค่ะสำหรับกรณีช่วงแยกกลางแยกศุลกากรที่บอกรถเทรลเลอร์จอดเสียสรุปว่าในพื้นที่สน.ท่าเรือไปตรวจสอบบอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยไม่ได้จอดเสีย
ครับ อืม ครับ อืม
น้ำมันหมด
แยกกรมศุลใช่ไหม
ใช
ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่สน.ท่าเรือด้วยนะครับเห็นบอกว่าเป็นรถเทรลเลอร์น้ำมันหมดนะตอนนี้ช่างกำลังรีบแก้ไขให้อยู่นะครับการจราจรนี้ก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่แต่ละด้านนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทราบแล้วจุดนี้
่ ค่ะ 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 น้ำมันหมดนะส่วนเสมาตังหมด <laughs> ใครจะช่วยแก้ไขได้บ้างไหม
เออ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครช่วยได้เอออันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครช่วยได้นะฮะ
<laughs> นี่คุณคุณอาร์มถามว่าซับน้ำตาคุณปฏิภาณเนี่ยเพราะว่าเรื่องบอลหรือเปล่าไม่ใช่เขาอกหัก
อ่ะ อืมอืมอืม เขาบอกอยากเห็นหน้าปฏิภาณเลยอ่ะโอ
อื มเดี๋ยววันหลังถ่ายรูปแล้วมาโชว์ดีกว่า
้ นะ พี่ภคีอินบอกว่าศุกร์หน้าจะไม่เชียร์อิตาลี
ค่ะ
พบสเปนอ๋อผมเชียร์สเปนนะพี่ภคีอินฮะเดี๋ยวไปเจอกันรอบชิงเลยนะฮะเจอกันรอบชิง
อืม <laughs> เออดิดิฉันขอเมาส์คุณปฏิภาณหน่อยได้ปะออกรายการเลยดีกว่าเพราะว่าเขาบอกห้ามห้ามพูดนะ
อืม อืม อืม
ยังเสียใจไม่หยุดเลยยังอกหักอยู่เลยดิฉันก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำคนที่รุ่นรุ่นเพื่อนพี่เจี๊ยบได้ไหมคุณปฏิภาณโหแบบยิ้มแป้นเลยพี่พี่เจี๊ยบครับผมดูแลแม่คนเดียวผมก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
พี่จะเอามาให้เป็นภาระผมทำไมครับพี่
นั่นน่ะสิ
<laughs> นะฮะ
ก็บอกว่าเพื่อนพี่เนี่ยทำกับข้าวอร่อยเมื่อกี้ถามไงบอกเอาไหมเพื่อนพี่ทำกับข้าวอร่อย
เออ อืมอืมอืม อืม
ผมซื้อเอาก็ได้ครับ
<laughs> ผมชอบซื้อมากกว่าครับพี่ผมไม่ค่อยชอบทาน
นั่นน่ะดิเออยังไงดีเนี่ยซับน้ำตาเขาบอกว่าทิชชู่นี่เป็นเป็นแบบหลายม้วนละคุณไม่หาแฟนให้น้องเขาหน่อยล่ะ
เออ อืม อืม เรื่องของหัวใจมันพูดกันลำบากฮะสักวันหนึ่งโลกก็จะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหาเราเองปฏิภาณ
อื ม หรอ
อืม
เหวี่ยงคนที่เกลียดมาให้ <laughs> ทำไมโลกเหวี่ยงคนที่ฉันเกลียดมาให้คุณเสมามาอยู่กับดิฉันทุกวันพุธเนี่ย
คุณเกลียดผมเหรอผมว่าไม่จริงหรอกลึกๆอ่ะคุณก็แอบชื่นชมผมอยู่ผมรู้โถสายตาคุณมันฟ้องสวัสดีคุณรัชชันนนท์ด้วยนะครับได้รับของรางวัลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะฮะเขาบอกว่าสวัสดีครับคุณพี่เสมาและคุณวรยาเห็นใจคนที่เชียร์ทีมสเปน
ค่ะ เออ โอ
ทำไม้อ่ะพอผมเชียร์ปุ๊บเห็นใจกันเลยเหรอสวัสดีคุณชูเกียรตินะครับบอกว่าสวัสดีคุณวรยาคุณเสมาแล้วก็ทุกท่านที่จสร้อยสามสิบหกองศาที่ธนบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่เลี่ยงเมืองชลบุรีกันหน่อยนะคะคุณธินโชติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถนนเลี่ยงเมืองชลเป็นยังไงบ้าง
ครับพอดีผมออก ออกก็ รถวิ่งได้ปกติดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าตรงที่จะขึ้นสะพาน
ครับ
แยกแยกพนัสนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณสัก ร้อยเมตรหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามียางนอกรถยนต์นะครับอยู่ตรงกลางเลยที่ขวางอยู่นะ
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่ามองเผินๆเนี่ยจะคล้ายถุงดำนะครับ
ครับ
มองเผินๆจะคล้ายถุงดำอยู่เลนกลาง
อืม
แล้วถ้าคิดว่าถ้ารถเก๋งมาเนี่ยเกิดกระชั้นชิดจะหลบไม่พ้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นฝั่งขาเข้าใช่ไหมครับ คุณธินโชติ
อ๋อฝั่งฝั่งขาออกครับฝั่งขาออก
เป็นฝั่งขาออกเหรอ
นะครับมาจากกรุงเทพนะครับฝั่งขาออกครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็ยางนี่อยู่เลนกลางเลยใช่ไหม
ครับอยู่เลนกลางเลยครับเพราะว่าเป็นยางเส้นใหญ่มองนะอย่างที่ผมบอกครับ
อืม อืม
คล้ายๆกับถุงดำนะครับแต่ไม่ใช่
ครับ อืม
แล้วคือเส้นนี้รถบรรทุกเนี่ยเทรลเลอร์เนี่ยก็จะวิ่งบางทีก็วิ่งอยู่
อืม
สามเลนเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดไปสองเลนอ่าก็อยู่ขวาสุดรถเก๋งมาอยู่กลางเนี่ย
อืม ครับ
ก็หลบหลบไม่ได้เลยเนี่ยต้องเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเพราะ
อืม
ค่ะ
ยางรถจะเป็นยางรถใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เริ่ม เริ่มมีฝนหรือยังคะแถว ๆ นั้น
อะไรนะครับ
แถวนั้นเริ่มครึ้ม ๆ มีฝนบ้างหรือยังคะ?
อ๋อฝนครับยังครับยังยังเหตุการณ์ปกติครับ
อืม
ค่
แต่
ครับ
ะ
ท้องฟ้า หลัวแล้วครับท้องฟ้าหลัวแล้ว
อืม
ครับ จุดที่
ค่ะ
แต่ตอนนี้คงไม่ตกนะครับ
คุณธีรโชติแจ้งเข้ามาประสานงานเจ้าหน้าที่ให้แล้วนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ การจราจรเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ทั้งสองฝั่ง
อ๋อการจราจรปกติครับนะ
อืม ครับ ไม่ติดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อะไรครับ
ค่ะสวัสดี
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณชิน ธินโชติด้วยนะคะ
อืม
เป็นถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี
ครับ
บอกว่ามียางรถยนต์แบบน่าจะเป็นรถใหญ่นะตกหล่นอยู่เลนกลาง
อืม
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการจราจร แต่ว่ากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ จุดนี้เจ้าหน้าที่รับทราบให้แล้วนะครับ ทีมงานหลังไมค์ดำเนินการประสานงานเจ้าหน้าที่ให้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เราไปที่คุณต้นท่าข้ามกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณเติ้ล
สวัสดีครับ คุณเสมาครับสวัสดีครับคุณวรยาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณเติ้ลไปเจอเหตุการณ์อะไรมาครับ
อ๋อตอนแรกผมก็นึกว่ารถเสียรถชนครับผมแต่ว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุคือเอ่อเป็นรถฟอร์จูเนอร์นะครับผมอยู่ตรงข้ามกับตลาดดาวคะนองจอดอยู่เลนขวา
อืม ครับ อืม
แต่จอดแบบว่าเอ่อหันหันหัวเฉียงมาอยู่เลนกลางด้วยครับผม
แล้วรถผ่านได้เลนไหนอะครับ ตอนนี้เลนซ้ายเลนเดียว
อ่าได้แค่เลนถ้าเกิดมีรถใหญ่วิ่งก็คือได้แค่เลนเดียวครับผม
อ๋อ
แต่ตอนที่ผมเห็นคือว่าไม่ใช่รถชนนะครับมันเป็นเหมือนกับเจ้าที่ตำรวจสี่นายกำลังควบคุมผู้ต้องหาอยู่ครับผมนั่งอยู่กับกับพื้นครับผมอยู่เลนขวาเลยครับท้ายฟอร์จูเนอร์นะครับ
ครับ อ๋อ เขามีใส่กุญแจมือกันด้วยเหรอครับ
มีครับมีครับมีใส่กุญแจมือครับผม
ผู้ต้องหากี่รายอะครับ
สามสามคนครับใส่ใส่คู่หนึ่งคนแล้วก็ใส่ไขว้
อู้
มือพาดหลังหนึ่งคนครับผม
เป็นผู้หญิงผู้ชายครับทั้งสามคน
เป็นผู้ชายสามสามคนครับผม
อ๋อแต่ยังไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ว่ามีเจ้าที่ตำรวจสี่นายกำลังควบคุมตัวอยู่ครับผม
อ๋อแล้วการจราจรเป็นยังไงบ้างครับบริเวณนั้นครับ
ติดมากเลยครับติดสาหัสเลยครับติดจากจุดเนี้ยครับผม
โอ้ อ๋อท้ายยาวไหมคุณเติ้ล
ตอนที่ผมมาอยู่ถึงแยกตากสินแล้วครับ
ค่ะ
แยก
เป็น
แยกตากสินเลยเหรอ
เป็นฝั่งขาออกนะครับผมมา
อ๋อ ครับครับ
ฝั่งฝั่งขาออกนะครับผม
อืมแยกมไหสวรรค์ใช่ไหมที่จะมุ่งหน้าไปดาวคะนองจอมทองใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าใช่ครับแต่ว่าท้ายแถวอยู่ถึงแยกตากสินแล้วครับคือไปไปหนึ่งแยกครับผมใช่ยาวยาวครับผม
อืม โอ้ยาวเลยนะอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเราสอบถามเบื้องต้นนะครับไปที่เจ้าหน้าที่จราจรสนบุคโลนะครับเขาบอกว่าให้ข้อมูลมาเบื้องต้นนะเขาบอกว่าเป็นรถเนี่ยขับหลบหนีด่านที่บริเวณแยกบุค
ค่ะ
อ๋อ
โลอ่า
อ๋อครับอ๋อครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจค้นนะมีทั้งยาเสพติดมีทั้งอาวุธปืนเลยนะ
โอ้ โอ้
อืม
โอ
น่ากลัว้มากเลยครับผม
เดี๋ยวยังไงตามต่อให้แต่ว่าเจ้าหน้าที่จับได้แล้วใช่ไหมครับตอนเนี้ย
โอเคครับผมใช่ครับ
อืมอืมอืมขอบคุณมากคุณเติ้ล
ค่ะ ๆ
ครับผมครับงั้นขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณพื้นที่สน.บุคโลด้วยที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ
อืม ครับขอบคุณสนบุคโลเนาะเออเขาบอกว่าตำรวจจับได้ที่ซอยตากสินสามสิบเจ็ดเบื้องต้นมีการตรวจค้นก็พบทั้งอาวุธปืนพบทั้งยาเสพติด
ค่ะ อืม ค่ะ ก็หลบหนีนะ ก็เป็นพิรุธอยู่แล้วนะ
อืม
พอไปค้นพบเจอก็เป็นตรวจค้นว่าเป็นยาเสพติดอาวุธปืนด้วย
ครับ อืมเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ถนนตากสินอยู่ใจเย็นๆนะครับมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับนะก็ท้ายแถวตามที่คุณเติ้ลบอกนะเห็นบอกว่าท้ายแถวยาวอยู่แยกตากสินเลยนะมาจากเนี่ยตากสินมไหสวรรค์ดาวคะนองจอมทองเนี่ยติดนะแล้วก็ท้ายแถวยังคงสะสมอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณปรีชาหกหนึ่งเจ็ดสวัสดีครับ
Hey Traffic
ทำไมเสียง
โอ้วันนี้เหมือนหมดแรงอ่ะ
สวัสดีคุณน้องเจี๊ยบ
ค่ะ
สวัสดีครับ ไม่แหบได้ยังไงอะทั้งวอลเล่เชียร์วอลเล่
อ๋อ
อ๋อ โอเคๆ
ดูทั้งวอลเล่สาวไทย
เออ
ดูทั้งบอล
อืม
แล้วก็ขอบ
ยูโรอีก
เออขอบตาเริ่มจะดำแล้วเนี่ย
อืม
<chuckles> วันนี้ไม่มี Hey Traffic เหรอ?
มันอยากจะเฮ่แต่มันเสียงมันไม่แห้ง
<laughs>
เขาเดี๋ยวเขาตบก็ตีกระจายโดนเยอรมันตบแต่เราก็สู้นะ
อื
อืม
เออแล้วแล้วคะแนนไม่น่าเกลียดนะ
ม ใชๆ
อืมอืม่
คะแนนโอเคอยู่
เออ
ยี่สิบเจ็ด เอ๊ย ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้ายี่สิบสาม
อืม
มาประมาณนั้น
ถ้า ถ้าส่วนสูงประมาณคุณน้องวริยาน้องเจี๊ยบน่าจะสูสี
อืมอืมอืม
ใคร หน่วยหมายถึง
ตอนนี้ทีมเราเจ๊เจ๊ไปนิดนึง
แล้วงามวงวานยังไงครับงามวงวานงามวงวาน
อ๋อ
เราเมื่อวานก็ปกติของเขาเนี่ยคุณน่าจะไปหาคุณเขาอย่างนี้เราว่าเขาไม่มีอะไร
พี่จะโทรมารายงานทำไมในงามวงวาน พี่รายงานจุดที่มันไม่ปกตินะพี่ปรีชา
งามวงศ์วานฝั่งไหนอะคะ?
ถ้าคุณน้าคุณน้า ถ้าคุณน้าเสนาถามว่านาวานมันเป็นยังไงก็ก็มันก็ปกติเขา
อืม
อยู่
อ๋อดี
ใช่ไหม
อยู่ฝั่งไหน
ดีไม่ตอบว่าเป็นถนนอืม
แต่
<chuckles> อยู่ฝั่งไหนคุณปรีชา?
ตอนนี้ย้ายขาออกครับมุ่งหน้าข้ามพงเพชรมาเริ่มเริ่มเริ่มหนาแน่นจาก
อ๋อ
เริ่ม
ใช่
จากงามวานพงเกษตรมาพงเพชร
หนาแน่น
อืม
ครับ
พอลงพงเพชรมาก็จะมาเจอปัญหาเดิมๆคือออกรถเริ่มออกจากห้าง
อ่าหน้าห้าง
ค่ะ
นะคุณอาเเราต้องเข้าใจนะรถเริ่มออกจากห้าง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วพอข้ามแยกไทยเราใช้การได้ดี
อืม
ค่ะ
อันนี้มันจะมีปัญหาตรงช่วงที่ผมบอกว่าจะจะจะมีทาง เกิดใหม่ตรงแยกบางใหญ่เนี่ย
อ่าครับ
รถมันตอนนี้ผิวจราจรดี
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ก่อสร้างที่มีพวกรถคงรถเครนคือตอนนี้มันโล่งหมดแล้ว รถวิ่งมามันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนั้น
ครับ
ซึ่งทางขึ้นขวามือเป็นทางไปเมืองกาญ
ครับ
ยังไม่เปิด
อืม
คนก็จะหลงเบียดมาเพื่อจะไปบางใหญ่
อืม
อันนี้บางใหญ่ฉันไม่ได้ไปฉันจะไป เอ่อ กาญจนาขาเข้ามันก็จะวุ่นวายกัน
อืม
ระวังนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกตรงนั้น นะครับ
ครับ
ยังไงก็เชียร์เชียร์เชียร์คุณน้องทีมเราตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแมตช์หน้าเนี่ยมันแข่งบ้านเรานะ
อืม
ค่ะ
วอลเลย์บอล
ครับ
คุณน้องเจี๊ยบได้ได้ได้ไปนั่งสัมภาษณ์ในสนามไหม
ค่ะ ยังค่ะ ยังค่ะ เดี๋ยวรอให้เสียงคุณปรีชาดีก่อนนะ เราไปช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมส่งบัตรไปให้เดี๋ยวผมส่งบัตรไปให้
เชียร์กัน <laughs> ส่งบัตรมาแล้วส่งมีใครมานั่งด้วยไหมล่ะ
ไม่ใช่ส่งบัตรไปให้คุณน้องเจี๊ยบกันเดี๋ยวผมส่งเบอร์บัญชีด้วยไงโอนเงินมาด้วย
<laughs> คุณเสมาคุยกับจิ้งจกแล้วตอนเนี้ย
คุยคุณคุยกันสองคนนะผมก็คุยกับจิ้งจกตุ๊กแกในห้องเลย
<laughs> เฮ้ย
ไม่ใช่ก็จะคุยจะบอกคุณน้องเจี๊ยบเลยที่ได้ยินว่าคุณน้องเสียบาเขาบอกเขาเขาเงินเขาหมดแล้วไม่รู้จะไปหาที่ไหนใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
ผมมีผมมีมีให้มีให้มีให้
อืม
อืม
มีให้
โอเค
เอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวมีให้
ครับผมขอบคุณนะครับพอดีพี่หัวโตรออยู่นะพี่ปีชาพี่หัวโตรออยู่
ค่ะ
เข้าไปข้อมูลก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครช่วยกัน ใครช่วยกันช่วย
ครับ ครับผม
กัน
<chuckles> ค่ะเราไปที่คุณหัวโต
ครับ ครับ
เก้าเก้า ดีกว่าทางหลวง สามเจ็ดห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณเสมา
สวัสดีครับเนี่ยผมรอพี่หัวโตมาช่วยน้องอยู่เนี่ยพี่ปีชาชอบรังแกน้องตลอดเลยพี่หัวโต
คุณอย่าไปเชื่อคุณปีชาร้อยละยี่สิบ
ปล่อยเงินกู้อย่างนี้เหรอ
อ้าวเขาบอกมีครับมีครับผมไม่มีครับเชื่อเออไม่ให้ฟรีหรอก
เออ อืมใช่ไหมต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะพี่ปีชาเนี่ย
ใช่ เห็นไหมให้ก็ให้มาเลยไม่ใช่บอกผมมีผมมีนะ
อ๋อ ใช่
แต่ฟังแล้วสะดุ้งแล้วแสดงว่ามีแผน ครับ
ครับสามเจ็ดห้าเป็นไงบ้างครับพี่หัวโต
โล่งสบายดีจากหน้าออฟฟิศผมแยกสีเจริญทองเชื่อมสามเก้าหกตรงนั้นแล้วก็ต่อเนื่องมาทางแยกเครื่องบิน
ครับ อืม
แยกเครื่องบินก็เชื่อมสามสี่หกนะตรงนั้นเขาเรียกลำลูกบัวก็จะได้โล่งๆทำความเร็วได้
ครับ อืม ครับ
เอ่อเลี้ยวซ้ายเข้าสามสี่หกจะมุ่งหน้าไปกำแพงสิบหมื่นน่ะนะ
ครับกำแพงแสนโถ โถ เล่นกับวรยาวรยาก็เงียบเลย
<laughs> ดิฉันก็คิดว่าชื่อเขาแบบนั้นจริงๆ
เราชื่อกำแพงแสน
ใช่ ใช่ก็แม่งหมื่นไม่เถียงหรอก
อ่า
ครับอืม
แต่ก็ ก็ยังโล่งๆอยู่นะทำความเร็วได้นะครับก็ไปกลับดูแล้วไม่มีฝนเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมครับ
โล่งตลอด อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
ค่ะ
เย็นนี้จะมีไหมพี่หัวโตเย็นเนี้ยคืนเนี้ยจะมีฝนไหม
ก็พูด ผมว่ายากนะตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้ต้องต้องต้องรอต้มลมจริงๆเพราะว่าฝน
ครับ
รู้สึกว่าเขา ผมโทรไปถามแล้วก็บอกน้ำหมด
พี่คุยกับฝนได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้ระบบโอ้โหอินเทอร์เน็ต
อ๋อ ครับ
คุยกันรู้เรื่องกันนะ
อื
เขาแจ้งกันทาง
อืม
ม
กันได้
ครับ
บอกน้ำหมดเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าใครจะให้ไปชกกับใครผมฟังแล้วไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋ออิสรีเขาท้าผมไงผมก็บอกพี่ชายผมพี่ลานบุญเขาไม่ยอมหรอกจะไปรังแกน้องเขาก็เอา
อ๋อ ก็คุณก็ส่งผู้หญิงไปสู้แล้วก็ยังสู้ได้ไหม
เขาแมนแมนเขาแมนแมน
ผมแมนอยู่แล้วผมก็เลยส่งตัวแทนไปบอกเอาไหมต่อยกับพี่ลานบุญไหม
วันก่อนวันก่อนเขาเจอคุณอิสรีในครัวบอกว่าอย่านะอย่ามีครั้งที่สามนะอิสรีถามว่าทำไมก็อย่ามีครั้งที่สี่อีกนะ
เออ
<laughs> คือแบบคือเขาเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงไม่ใช่เลยหรอก
โดนรังแกพี่ผมโดนรังแกตลอดเลย
อ๋อถ้าจริงๆแล้วถ้าผมวันไหนผมเข้าสายนะผมจะบอกให้ซื้อของมาฝากคุณเสมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรก็ไม่รู้ลงไปในนั้นให้คุณเสมาวิ่ง
ผม
นี่
<laughs> พี่ก็ไปชี้โพงให้กันลอกตลอดเลย
นี่จริงๆจะบอกอะไรให้ไหมคุณหัวโตถ้าสมมติว่าอยู่บ้านเนี่ยนะคะคือแค่แบบเมียตวัดตาทีเดียวนี่ยกมือแล้วนะ
อืม ขอโทษครับ
โอ้ใช่
ยกมือขอโทษ
ไม่ได้ยกมือจะทำร้ายนะยกมือขอโทษครับ
ใช่แค่ตวัดตามานิดเดียวคุณเสมานี่ยกมือทันทีเลย
เออ
หัวสะคอนปั๊บเนี่ยออกเสื้อผ้าแล้ว
เขาโยนให้เลยเราไม่ได้ต้องขอบหรอกเขาโยนให้เรียบร้อย
ไม่เอาไปซัก
อื
ใช่ครับ
ไม่
ม
แปลงโท
กล้าไปหรอก
ใช่ ครับชีวิตน้องน่าสงสารไหม
ไปนะครับ
คุณหัวโตพูดเหมือนชีวิตตัวเองด้วยนะเนี่ย
สมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่ม
โอ้โห เดี๋ยวนี้ยังต้องทำกับข้าวให้เลยเวลาเมื่อยยังต้องนวดให้เลย
ๆโอ้โห นี่นี่พ่อบ้านพ่อบ้านที่ดี
คุณลำบากนะ
ว้าว
นี่พ่อ
ไม่
ก็รัก
บ้านที่ดี
เอาเปิดเผยความลับไปได้
ก็เขารักของเขา
เออ
อยู่ไม่ได้เราไปแล้วความลับรั่วไหล
ขอบคุณครับพี่หัวโต
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครั บนะ
นี่หลายคนนี่มาแบบว่ามา
อืม
save ปฏิภาณอารมณ์ไปทำไมล่ะเมื่อกี้นี่ฉันเห็นอยู่นะ save ปฏิภาณเนี่ยลบทำไม กำลังจะบอกว่าเป็นแฮชแท็กแบบว่าสมน้ำหน้าปฏิภาณแทนได้ไหม
อ่า อ่าอืมอืม อืมเห็นคุณละพี่สอบถามมาบอกว่าคุณวรยาเชียร์ทีมไหนบอลยูโรได้ดูไห่มไม่ได้ดูหรอ
ไม ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเพราะที่ฉันต้องนอนตั้งแต่สองทุ่ม
อืม อืมนี่ขนาดนอนสองทุ่มนะทำงานยังเบลอได้ขนาดนี้
นี่คุณ นี่คุณชมดิฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ชมชมชมคุณระพีบอกว่าเสมาให้กู้เอาไหมแหม
อืม
แต่ละคนเป็นห่วงเป็นใยขึ้นมาเลยนะฮะไม่เป็นไรฮะขอบคุณมากครับผมหกสิบบาทก็ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วครับผมไม่เป็นไร
อืม ค่ะ ดิดิฉันรู้สึกว่าคุณมีความสามารถพิเศษ
ใช่ครับผม
คุยกับจิ้งจกตุ๊กแกก็รู้เรื่องอืมแต่เว้นคุยกับดิฉันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่รู้เรื่องหมดแหละทั้ง แล้วก็ออ่างอีกคนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องช่วงนี้หมดเวลาแล้วไปแล้วนะฮะเอาเรื่องหมูกระทะเอาไว้ก่อนคุณอาร์มเอาไว้ก่อนเรื่องหมูกระทะ
เออ เหรอ ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะฮะ
อย่าลืมมีชื่อวรยาด้วยนะ คุณอาไม่ได้นะ
อืม
คุณเสมาคนเดียวได้ยังไงโอ้
เออบอกว่าพี่ใส่มาหมูกระทะแจ้งวัฒนะว่าไง
อืม
อืมเลี้ยงจริงใช่ไหมเออเดี๋ยวส่งอิสรีไปนะถ้าเลี้ยงจริงเนี่ย
อยู่แถวนั้น
กินร้านเจ๊งเลยนะอิสรีเนี่ยเออเขากินร้านเจ๊งจริงๆนะนี่ไงเขาบอกว่าได้ได้พี่วรยาอืม
<chuckles> อ่า ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเสมา
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยหลัง สิบหกนาฬิกานะครับ HEY TRAFFIC มีทุกจันทร์พุธศุกร์หลัง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
อาจจะมีเสาร์อาทิตย์ก็ได้ อุ๊ย
ขอถอนหายใจดังๆเลยไปแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครั
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ บ๊ายบายครับ เฮ้ย Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา